ทาคามีก็จะมาเกิดที่เทวดากามภพพวกนี้จะเปรียบเหมือนบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกใช่ตกน้ำคราวโน้นแหละคราวนี้ก็กำลังจะตกอีกรอบเนี่ยนะ มันตกกันเรื่อยๆแหละตกน้ำเนี่ยนะการได้ภพใหม่ แต่นี้คนตกน้ำเนี่ยมันจะมี7แบบอยู่จำพวกพวกแรกเนี่ยพระองค์บอกว่า ตกน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลย อันนี้พวกแรก ดังนั้นพวกแรกเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยสร้างอกุศลอย่างเดียว ก็มีชีวิตมีแต่จมลงจมลงหลังจากตายก็ไปนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย พวกที่สอง ผุดขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วจึงจม บางคนก็จมตอนหนุ่มบางคนก็จมตอนแก่นะ อันนี้จังไม่แน่นอน มาสว่างไปมืด นะ ไปจมตอนแก่ก็มีพวกต่อมาผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่พวกนี้เป็นกุศลของเขาเนี่ย ไม่ก้าวหน้าแต่ก็ไม่ถอยทรงๆอยู่ได้ศรัทธาของเขาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา ในกุศลธรรมทั้งหลายของเขาเนี่ย ทรงตัว ไม่เสื่อมแต่ไม่เจริญ นะ พวกนี้พระองค์บอกอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วคือเขามีศรัทธาดีหิริดีโอตตัปปะดี วิริยะดีและปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายเห็นความเป็นกุศลเนี่ยดีอยากทำ อยากพูดดีอยากทำดีอยากคิดดี นะ ส่วนศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะและปัญญาของเขานั้นไม่เสื่อมลง ไม่เจริญขึ้นคงที่อยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างนี้แล ดังนั้นเราก็ดูซิว่าความดีของเราเนี่ยทรงๆไหม หรือว่าลงลงขึ้นขึ้นนะ ถ้าลงลงขึ้นขึ้นเนี่ยสงสัยจะเป็นพวกที่สองนะ เพราะฉะนั้นต้องทรงตัวได้ นะ พอบุคคลพวกที่สี่ <coughs> พวกนี้นี่ไม่ธรรมดาละ พวกนี้พระองค์เรียกโสดาบันละ นะ ต้องมาให้ได้นะเนี่ย ศรัทธาเขาเป็นยังไงดี ความละอายต่อบาปดีไหมดี ความเกรงกลัวต่อบาปดีไหมดีความเพียรมีไหม แน่ใจหรือเปล่า <laughs> มีความเพียรกันไหมในใจใช่ไหมอยู่กับลมไหมรู้ลมหายใจความเพียรทิ้งอกุศลในจิตอยู่ต่อเนื่องนี่ความเพียรนี่ไม่ง่ายนะ อกุศลเกิดแล้วต้องรีบทิ้งอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดเกิดแล้วต้องรีบทิ้ง กุศลต้องสร้างขึ้นในใจ แล้วรักษาไว้อะไรเป็นกุศลอานาปานสติ นะเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง หรือสติปัฏฐานสี่เห็นไหม เราก็ต้องสร้างนะ เรียกว่าวิริยะดีความเพียรดีนะ ปัญญาดี มีปัญญาไหมเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปหรือเปล่า เห็นการเกิดการดับไหม นะถ้าเห็นใช้ได้ละ ในกุศลธรรมทั้งหลาย <coughs> เพราะสังโยชน์สามสิ้นไปเขาเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในการเบื้องหน้า นะภิกขุทั้งหลายบุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆเป็นอย่างนี้แล ในบาลีเนี่ย จะใช้สามคำว่า โผล่ขึ้นมาเนี่ยทรงตัวอยู่ได้ เหลียวดูรอบๆนะ แล้วก็เห็นแจ้งรู้แล้วว่าฝั่งอยู่ทางนี้ เห็นฝั่งละ นะ กำลังจะเตรียมว่ายเข้าหาฝั่ง แต่ยังไม่ว่าย นั้นโสดาบันเนี่ยยังพอใจในกามของมนุษย์ต้องเรียกว่ามนุสเกหิกาเมหิ กามของมนุษย์ หรือเรียกว่ามัชฌิมากามากามปานกลาง ถ้ากามเลวเนี่ยคือกามของ เปรตวิสัยกับเดรัจฉาน จัดเป็นกามเลวในนรกไม่มีกาม หาความ อร่อยหรือคุณของกามในนรกไม่ได้ รูปก็จะมีแต่รูปที่เลวเสียงที่เลวกลิ่นที่เลวรสที่เลวสัมผัสที่เลวเท่านั้น พระองค์บอกว่าสัตว์นรกเนี่ยอายตนะยังมีอยู่ แต่ตาจะได้เห็นแต่รูปที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น หูจะได้ยินแต่เสียงที่ไม่น่าฟังเท่านั้น จมูกจะได้กลิ่นแต่สิ่งที่ไม่น่าสูดดมเท่านั้น โยมเกลียดอะไรเนี่ยโยมได้กลิ่น ตลอดเลยในนรกเนี่ย นะ ดังนั้นโสดาบันจะพอใจในกามของมนุษย์ ยังไม่อยากหลีกออกจากกาม แต่มีการปฏิบัติต่อกามอย่างถูกต้อง เช่นกินก็จะกินพอดี นะ การเห็นการได้ฟังก็จะฟังแต่เรื่องของกุศลศีลห้าเขาก็จะบริบูรณ์มั่นคง นั่นคือเขามีการปฏิบัติต่อกามอย่างถูกต้อง แต่เขายังพอใจอยู่ในกามของมนุษย์ ซึ่งก็เป็นเหตุให้ปรินิพพานได้เหมือนกัน เพราะอย่างโสดาบันเนี่ยเอกพีชีหรือโกลังโกละเนี่ยพวกนี้ก็ปรินิพพานในภพมนุษย์ ซึ่งอยู่ในกามภพพวกนี้ชาติสุดท้ายยังไงก็ต้องปรินิพพาน ไม่มีชาติที่8ของโสดาบันชาติเดียวจบเลย ดังนั้นในบรรดาโสดาบัน3กลุ่มเอกพีชีก็เลิศสุดอยู่แล้วนี่พอเป็นสกทาคามี สกทาคามียมต้องมีอะไรคุณสมบัติเหมือนกับโสดาบันเป๊ะ แต่ราคะโทสะโมหะจะเบาบางลง ราคะโทสะโมหะ คืออะไรคือกามราคะกับพยาบาท สองตัวนี้ จะเบาบาง สกทาคามีเป็นผู้ที่กำลังทำลายกามโยคะเครื่องผูกในกาม <coughs> โยมปฏิบัติต่อกามอย่างถูกต้องแล้ว แต่ถ้าจะเป็นสกทาคามีคือไปเกิดเป็นเทวดาคราวเดียว โยมจะต้องฝึกกำจัดความคิดนึกในทางกามคิดมาปุ๊บลดทิ้งคิดมาปุ๊บทิ้งทิ้งตลอด นี่เรียกว่าผู้นั้นกำลังทำลายกามอันเป็นทิพย์ นะ หรือเรียกว่าทิพพากามมา พระผู้มีพระภาคใช้คำว่าทิพพากามมากามอันเป็นทิพย์ นะ นี่ หรือปณีตากามมาเป็นกามปราณีต <coughs> เป็นกามที่สำเร็จด้วยใจใจเนรมิตขึ้นมานะ ก็คือความคิดนึกของเรานี่แหละ ที่พระองค์ตรัสว่าความกำหนัด คือความพอใจไปตามอำนาจความติตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา การพอใจในความคิดนี่แหละคือตัวกาม อารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นหาใช่กามไม่ แต่ความกำหนัดไปตามอำนาจความติตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้น บุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะ คือความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น ดังนั้นสกทาคามีเขาก็จะทิ้ง อารมณ์คือความคิดเรื่อยๆพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสมาก็วางทิ้งทิ้งกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก เนี่ยหน้าที่สกทาคามีทำแค่นี้ ทำลายกามอันเป็นทิพย์ ถ้าโยมทำลายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนความคิดที่เป็นกามคุณห้าไม่เกิดขึ้น หมด เกิดมาปุ๊บทำลายได้เกิดมาปุ๊บทำลายได้ โยมก็จะเป็นผู้มีกามโยคะวิสังยุตโต วิสังยุตโตแปลว่าพลากแล้ว โยคะแปลว่าเครื่องผูก กามก็คือกาม พลากแล้วจากเครื่องผูกในกาม โยมก็จะได้เป็นอนาคามีอนาคามี อนาคามีนับ ตั้งแต่โยมละสังโยชน์ข้อที่4ได้สิ้น เกลี้ยง สกทาคามีทำลายข้อ4แต่ยังไม่เกลี้ยง ทำลายเกลี้ยงปุ๊บได้เป็นอนาคามี อนาคามีแปลว่าเป็นผู้ที่ไม่กลับมา ไม่กลับมาในกามภพ คือ